มาแล้ว มาดูซิว่าจะได้อะไรมา มาแล้วนะคะ ไปทั้งวันวันนี้
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้จะดูอะไร ดูของเหรอ
จะดูของอะดิ เป็นไง ได้มาไหม
ก็ได้มานิดหน่อย วันนี้ที่วัดราคาค่อนข้างแข็งมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีวันนี้ก็บุกหลายบ้านเหมือนกันนะครับ นี่ ตังได้ไปตั้งเยอะ เดี๋ยวดูว่าตังเหลือเท่าไหร่นะ <laughs> อ่ะ มาดูกัน เห็นชัดไหมเนี่ย ลองเอา เห็นชัดไหม
ได้อยู่
นี่ก็จะมีพวกโซนดินเดิมๆ นี่โห เดี๋ยวนี้เป็น เดี๋ยวนี้เป็นงานนะเนี่ย นี่ มีการล้อถ่ายด้วย <laughs> นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปิดตา ปิดตาเนี่ยจะเป็นดินเดิมๆที่ผมได้มา เอาเป็นคลิปยาวเลยเนาะ คลิปนี้เนาะ
อืม
อันนี้จะเป็น นี่ ดินเดิมๆเลยที่เป็นเปื้อนดินอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นปิดตานะครับ แล้วก็ปิดตาอันนี้ก็จะเป็นสีแดงๆ องค์หนึ่ง ได้ได้มาองค์หนึ่งดินเดิมๆนะครับ นี่
คนอยู่บ้านก็รอนะ <laughs> ไปทั้งวันเลยวันนี้
ก็ของที่บ้านก็ยังมีอยู่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับนี่ ผิวดำก็อาจจะมีจับบ้าง อันนี้ก็นะครับ ราคาเบาลงมานะครับ แต่โซนเนี้ย อย่างโซนเนี้ย ผิวล้างเนี่ยนี่ได้มาเนี่ย ผิวล้าง ผิวล้างก็จะได้มาสอง สององค์เนี่ย ผิวล้างเนี่ย แบบ แบบ เหมือนเป็นการจับเนี่ย จับบ่อยๆเข้าเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ล้าง แต่ แต่อันนี้ล้างจริงๆนะครับ สวยงามนะครับ คมมากนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ได้มาหนึ่งองค์นะครับ นอกนั้นจะเป็นดินเดิมนะครับ นอกนั้นจะเป็นดินเดิมนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีโซนที่แบบออกเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็ดำนะครับ อย่างเงี้ย โซนนี้ก็จะราคาค่อนข้างแรง นี่นะครับ มีคราบไข่นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็จากที่นะครับ จากที่ผมไปมาที่วัดนะครับ ก็คนมาที่วัดค่อนข้างเรื่อยๆเลย มัน มันไม่ได้เยอะแบบว่ามา มาหลายคน แต่ว่ามาแล้วไป มาแล้วไปนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านที่ผม อ่า บอกไว้ว่า ถ้ามีอะไรโทรหาผมเบอร์นี้นะ เบอร์นี้นะ ก็มีคนโทรมาแล้ว แล้วก็ให้ผมไปที่บ้านนะครับ คลิปวันนี้ผมลงไปสองคลิป แล้วก็มีอีกหลายคลิปที่ผมถ่ายไม่ได้ ยังมี มีอีกหลายบ้านที่ผมถ่ายไม่ได้ แต่ส่วนปิดตาเนี่ย ปิดตาเนี่ยนะครับ เขาแจกนะครับ สำหรับ เอ่อ คนที่นะครับ คนที่ทำงานที่วัด ส่วนมากเขาจะไม่ได้แจกหลวงพ่อเดิมเหมือนหลวงพ่อเดิมมาที่วัดหมด จะได้แต่เป็นเนี่ยเนี่ยเป็นพระปิดตาเนี่ยได้มาส่วนหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องซื้อแพงมาต้องซื้อแพงมาซื้อถูกมาเนี่ยก็จะเป็นพวกผิวล้างผิวล้างแต่จมูกอะไรสวยหมดนะครับส่วนอันนี้ก็เลี่ยมไปแล้วเลี่ยมไปแล้วก็ไปขอเข้ามานะครับดินเนี่ยดูนะเห็นไหม ลองส่องเห็นไหม ดินนี่คือแบบนะ เต็มคาราเบลเลยเก็บไว้แบบนี้เลยเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ มัน เนื้อหามันแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยคิดดูผมไปทั้งวันน่ะ นะครับผมไปทั้งวันเนี่ยผมได้แค่นี้นะครับของมันหมดแล้วนะครับแล้วก็ นะครับควรเช่าหานะครับกับคนที่ไว้ใจเท่านั้นนะครับคนไหนที่เราไม่ไว้ใจนะครับเอ่อราคาเนี่ยมันแล้วแต่ความ นะครับเอ่อถูกใจกันเลยนะครับของแบบนี้ไม่มีราคากลางนะครับพี่ลองสังเกตทำไมบางคนเนี่ยขายแพงจังเลยนะครับแต่ทำไมบางคนขายถูกอันนี้ก็แต่ตอนนี้นะครับของของหลวงพ่อเนี่ยดีหมดกุวัดพนมรอกเนี่ยเป็นสากลแล้วนะครับใครที่นะครับได้ของถูกๆไปก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่นะครับอยากได้ของสวยนะครับของเดิมหรือว่าของล้างอะไรไม่ว่าจะยังไงก็ช่าง นะครับราคานะครับก็ว่ากันไปตามทุนที่ผมได้มาก็มาเช่าหากันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆก็เป็นคลิปยาวเลยนะครับเมียวางแผนถ่ายไว้โอเคครับเมื่อกี้เห็นโทรถามว่าถึงไหน
โอ้โห ไปทั้งวันอะ
ก็ไปทั้งวันนี่ดูนี่จะให้ดูนะ หนาว นะ ตังค์ดิ จะดูดิ ตังค์พี่นะมันจะมีอยู่ นะครับได้ได้ได้อะไรกลับมาไม่รู้ ได้แต่แบบไอ้เนี่ย เหลือเท่านี้ หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงแล้วแล้วก็ความต้องการก็ยังเรื่อยๆยังเยอะมากต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่อยๆสิ เยอะไหมวันนี้วันนี้ลูกค้า
ตลอด
ตลอด
ทั้งวัน
นะครับแต่ก็มีจบบ้างไม่จบบ้างเนาะราคามันค่อนข้างสูงพี่พี่พี่เข้าใจตรงนี้แต่ณตอนนี้
ใช่
ยังไงก็ได้เอาของแท้มาไว้ที่บ้านเราให้ได้มากที่สุดก่อนส่วนเรื่องขายไม่ได้เนี่ยค่อยว่ากันขายได้ไม่ได้ไม่ว่าเอ่อค่อยว่ากัน แต่ส่วนมากก็ได้ทุกวัน
ได้ได้ทุกวัน
แล้วแล้ววันนี้อ่าโพสเลขพัสดุไปยัง
ยังค่ะ
ทำไมอ่ะ นี่มันดึกแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้
มันเย็นแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ว่างเลยค่ะ
เออโพสโพสเลขพัสดุด้วยโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ